สวัสดีค่ะ
เนื้อน้ำตก
มีเหลืองค่ะ หมูค่ะ น้ำตกนะคะ นั่งไสอ่ะ ใจเป็นแค่
อ่า
เป็นยังแม่
เป็นหวัด
อืม นี่เรามากินแชมป์
เป็นหวัดเป็นหวัด
ใช่แม่
หน้าคือแหล่แท้
ไม่
อีหลี มันถูกลม ชลบุรีติ
มาแล้ว
มันเป็นน้ำกล้องมั้ง
เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อง
คือได้กินน้ำหอม
กินก๋วยเตี๋ยวอีก เตี๋ยวแล้วก็เข้าไปงาน
กูทายก็ทายซื้อดอก
มื้อนี้เลิกงาน อั่น
อันนี้เริ่ม
ยามใด
18 นาฬิกาจนไปถึง6 ทุ่มค่ะไหลอย่างเดียวเลย
ไม่มีตลก แม่นบ่แม่ปกติมันมีตลก
คือเก่าคือเก่าแมวล่า
มีแมวล่ะ
บ่แม่นหมายถึงว่าช่วงตลกบ่มี
แมวล่ะท่าน บ่มีบ่มี ยาวอย่างเดียว มื้อนี้วันหยุด
เลิกตี 1บ่ค่ะ
เลิกกี่โมง
ที่หนึ่ง6 ทุ่ม
ตี 1 ตี 1แล้วเราเดินทาง
หกเลิก 6 ทุ่ม
เราเดินทางกลับบ้านเราเลย
เอ้ามื้ออื่นเล่นอยู่ไส
เล่นอยู่ปทุมธานีบ่รังสิต
อ๋อ
แล้วเราก็จะไป พู้นแหละ นัดเจอกันที่นู่นค่ะ ไอ้แบงค์อะไอ้แบงค์บอกให้นำก้นกันไปอะ
พี่แบงค์อ่ะ
เย้ได้กินกับพี่แบงค์ ก็คือ
ฮะ
มันก็คือ
นอนบ่ซื่น บ่ซื่นอีหลีซุคน
คือกันแม่ คือกัน
ไปนอนบ่ซื่น มันไปเพลียมันนี่2มื้อแล้วเดะคือขาดอิหยังนี่ ปาดคอมันหน่อยค่ะ คือโอบคักโอบแน่แท้แป้งอะคิ้วกับว่าคิ้ว
กีตาร์แก๊ปไหม
เอา โอ้
แล้วก็บริหารอย่างทาตะแป้งกับลิปซื่อ
มาแล้วมาแล้วอันนี้
ว้าว
อันนี้เส้นของหนู
ลิปคือถ้วยใหญ่เลยค่ะ
แม่เอาไป จะกินละ นี่เราจะนั่งโต๊ะเดียวกันเลยคนโต๊ะ
อ๋อคนละโต๊ะกับนี้เอาได้ค่ะ
เขาปุ้ยเนื้อหรือหมูน่ะ
เนื้อ
เนี่ยก็สั่งเหมือนกันพิเศษ
เฮ้ย พิเศษ
ค่ะ
เนี่ย
สวยไงสะใจดี เออแล้วก็
ก็ไปช่วย
ลูกชิ้นเนี่ยแซ่บ
ช้อนแกง
ชิ้นแซ่บ แบบ เอาว้าวว้าวว้าว
ใจหนูขอเบิ่งเนื้อแหน่ พ่อปุ้ย
เนื้อเปื่อยต้องเป็นเนื้อเปื่อย
ใช่
เอา
เป็นเนื้อเปื่อย
มีเหลืองเปลี่ยนเป็นเนื้อเปื่อยนะคะ พิเศษนำด้วยค่ะ
เอาแก้วของใครเนี่ย
กินให้หมดนะคะเพราะแม่สั่งของแม่พิเศษแล้ว แม่รับให้เฉพาะลูกชิ้น
บ่จ้าบ่ได้กินดอกลูกชิ้นนี่
รับได้เฉพาะลูกชิ้นไปนะ
แม่แหม่มตอนนี้หิวอะไร
หิวจนสั่นสั่นละค่ะสั่นเห็นแล้ว
มันเห็นเขียน
ได้แล้ว
ค่ะได้ถือเองเนี่ยบัดนี้
เอาก็บ่ได้ นะ
ได้ถือเองคือกันเนาะคนละเครื่องลงกับแม่
น่ะ
เอาเว้าทานไม่รู้
เว้าอิหยังล่ะแม่
เว้าหยังก็ได้
หนูก็บ่เป็น
เว้าเว้าเว้าวางสิ ทุกคนกำลังโมโหอยู่ตอนนี้
หาเรื่องที่อั่น เพิ่นคอมเมนต์ว่า อั่น ฮักแพงต้องถ่ายเองบ้างลูกแม่นบ่ค่ะแต่ว่าถ้าหนูถ่ายเองอะเนาะถ้าหนูยืนถ่ายไป มันก็บ่เห็นหนูตอนมันก็เห็นคนอื่น
ใช่บ่ได้ดอกเพราะว่า หนูเป็นดาราช่องหนูต้องให้ พี่ๆเขาถ่ายพ่อๆถ่าย
บ่ค่ะแล้วก็มีกันแค่กับแม่กับหนูอีแม่เลาก็ถือของเนาะเลาก็ไปจัดของจัดนั่นจัดนี่หนูเลยต้องวานพี่ๆ
ก็ต้องช่วยกันค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียสหมู่เจ้าก็ต้องเข้าใจนะ
เผ็ดมากเลย
ต้องเข้าใจด้วย
บ่ใส่
เอาเผ็ดปานใด บ่เผ็ดปานใด
บ่เขาบ่เชื่อ
ที่มากินเราหันชิวๆมากเลย
มีเรื่องได้แล้วมีเรื่อง
ไม่เหลือ
พิเศษบ่
พิเศษค่ะ
เส้นเล็กก็พิเศษเหมือนกัน
เอาซ่อนจะเอาอยู่ใส่
เออ
กระดาษค่ะ
อุ้ย
คือสิเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
เอา
หิวเนาะเสือหิวไงแต่ละคน
หมูหิวมันบ่คือคนหิวเด้อ
เออ อันนี้มันเสือหิวเลยนี่
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
อืม อันกี้ของเราอยู่ ไม่มากกว่า
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก
กินเนื้อ ได้ไหม
เพื่อนไปอ่ะ
ได้ค่ะ
ของหนูได้ไหมคะ
กินเนื้อเหรอครับ เขามาส่งจาก
เนื้อเบิร์ดอะแม่
เบิร์ดเนี่ยแต่ลูกชิ้นอ่ะ
มาลูกชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อได้แม่
เอ้าก็ลูกชิ้นเนื้อนั่นน่ะ
มันเบิร์ดแล้ว
เบิร์ดแล้วบอกค่ะ
โลลูกชิ้นอ่ะเบิร์ดครับเบิร์ด
อ่ะกินซะ มาขี้บ่น้ำแม่นี่
เดี๋ยวเราจังแลกกัน
อืม บ่แรกดอกกินน้ำหน่วยหนึ่งสองหน่วย
อย่างลูกชิ้น
เขาส่งออกช้า
ปกตินี่จะกินลูกชิ้นลุ้นหมูเด้แล้วตอนนี้เนี่ยได้ยินว่าลูกชิ้นเบิร์ดลูกคอนี่ กินก้อนแล้ว
ยาเฝ้า
<laughs> ปากกากินหน่อยกินว่า
เดี๋ยว
เชิญผู้ค้า แม่
โอ้แม่ มันบอกว่า
ตอนแม่ไปอาบน้ำมีคนโทรมาสองสามเทียแพ้ในลูกมาปีนให้ตลอดเลยดิ
โอ้ยฟู รับลูก เบอร์คุณคุณนะเบอร์พ่อโก้เท่าไหร่
ขนาดที่กำลังไม่กินได้แล้วค่าซื้อกล่องอยู่เนาะไม่ได้กินหรอก
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ว่า
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่จ้า
หิวข้าว
อ่ะหมด8 นาทีละเอาเอา
ข้าวกินรอบเนี่ย
ฝากไว้สักหนึ่งนะคะ เจอกันที่งานคืนนี้นะคะทุกคนค่ะ